ต้นผักกาด
อืม เจียวก็ งามไอ้หม โอ้เป็นตัวแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่า สอง สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่งแต่เนาะแม่งแต่ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ที่ติดตามและรับชมช่องของแม่งแต่นะ เมื่อนี้กาแม่น้องแตนกาจากที่แล้วเวแล้วงานแล้วก็สิได้มาหา คุดกระปูก็พี่น้องเอ้ยคุดกระปูเมื่อเฮอน้องนะเพราะว่าแม่น้องน้องแม่น้องแตนนะมาแต่ ไทยพี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนะกับเพิ่นก็จะได้กระปูแน่แล้วก็หวายพี่น้องเอาเมื่อกินนะนะ ก็คอยก็สิได้มาหาคุดกระปูแดงแล้วก็หาพันหวายให้น้องพร้อมพี่น้องเอ้ยว่าสิได้หรือบ่นะก็ไปลุ้นน้ำกันพี่น้องเอ้ย และเวทแล้วงานแล้วก็แม่น้องแตนก็ดีอกดีใจพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันเฮาแล้ว แล้วภาระได้มาแล้วแล้วก็แล้วทุกสิ่งทุกอย่างอะนะ แต่ว่าเก็บมันเว้นเฮิร์นนะบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยยังหลายอยู่นะยังหกอยู่อะไรก็คอยก็สิได้มาหาคุกกระปูให้น้องก็นะเพราะน้องอันเผายาเมอนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิได้เฮาดงเฮาเล่าก็พี่น้องเอ้ยนะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ก่อนไปก็ขอขอบคุณขอบเจอหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อแม่น้องแตนเนาะแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆเดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้ก่อนไปก็บัดนี้ก็ แม่น้องแตนก็บ่ได้มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมาสองคนกับบ่เงินคือเก่านะ ว่าน้องแตนเพิ่นก็ อยู่เฮิรนอยู่เอาน้องพี่น้องเอ้ย ใส่โตแล้วบ่เงิน
สบายดี คุดกระปูหักอะไรตัวนึง
อะไรตัวนึง
คุดกระปูกับหาเนี้ยเนี้ยพ่อไป คนกับคุดลายใบใบตองที่เยอะฮาวตก ก็คือย่ามผลย่ามเดินเก้าเดือนสิบนะ คนหลายใช้สบาย
คุณสบายเนาะ
ไปคุด
อันนี้ก็ได้เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าตัวอยู่ป่าสารนี่ พวกกระโปงอยู่นี่นะเบอร์ไม้ไม่ได้โปกมันเพราะว่าอันเบอร์สารหุ้มมันนะนะ เดี๋ยวจะได้ขุดก่อน แล้วกระปูก็ไม่ค่อยเลิกไปเลยพี่น้องตื้นๆนะ โอ้เป็นตัวแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าคอยซับมานะ เนี่ยคอยคุดพี่น้องเอ้ย ยันซับ ขุดคุ้งแล้วพี่น้องเอ้ย สอดมาเนาะกระปูเนาะป้าตัวอาจจะมืดนะพี่น้องเอ้ย ว่าอยู่ดงเนาะ อ๋อแต่พี่น้องเอ้ย แต่ตัวแม่ละมาแต่ตัวแม่นะแม่งเต็นนะ ตัวนี้ก็ได้ขุดคุ้งแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยกระปูเอ้ย ขุดกระปูก็เพื่อจะได้กระเพาะแห้งค่าห้าไม้ห้าเตาะพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เป็นตัวผู้นะนี่นะ ห้าไม้เหยื่อพี่น้องเอ้ย คุณห้ามันก็ จับอะไรพี่น้องเอ้ย เอ้า ทั้งเลยหูมันไปเลย ลัด ลัดมันเป็นหูมันปอกออกมาจากกัน มองเลยแล้ว ชื่อกระปูมั้ง ตกมาก่อน ไอ้แม่ไอ้แม่ครบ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  โอ้ก็ครบเก่งแต่เธอ กระปูครบเก่งเลย ตัวผู้อีละ ตัวนี้ก็พี่น้องเอ้ย จะได้ให้เงินขุดก่อน ว่าแมงเต็นมือแล้วพักผ่อนก่อน
โอ้ลงไหม เนี่ย
ทำไมบ้าง
ข้างข้างไม้มาข้างไม้เออ
หาไม้หลายเนาะ ก็ไม่จะหาไม้พูดเลยนะ
ไม้ใหญ่
ก็มีแต่หาไม้จะแซ่บไปหาไม้มา มันจกวิได้จะเธอแมงเจ็ดแมงเต็นจกเอาไปหน่อย ว้ายตัวน้อยๆนี่ก็ต้อง โอ้ยน้ำปัก นี่คุ้งเลยพี่น้องเอ้ย พอจะได้ตัวนึง พอจะได้ตัวนึงพอแห้งพี่น้องเอ้ยกระปูยำนี้นะ อันนี้ก็ได้ยางมาหอดกกมาเกาะพี่น้องเอ้ย จะได้เก็บอันมาเกาะก็ไม่ได้เห็นมาเกาะนะ เก็บมาเกาะมาซื้อเจียวก่อน งามไอ้มาเกาะก็ ใส่หน่อยนี้สิไปดูกินมันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ก็ ว้าตัวหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยตัวนี้เถอะ ตัวนี้เสียงยังงามอยู่ ตัวนี้ก็พี่น้องเอ้ยโอ้ย มันล่นลงมาแล้วมันแน่นเนาะมันก็นุ่มพี่น้องเอ้ย กับปูแดงก็ยังมันท่าน ได้หลายไปเลยพี่น้องเอ้ยจะกินข้าวแล้วแม่น้องแตนก็ จะได้หากินข้าวก่อน แนวกินแม่น้องแตนมันเลยก็พี่น้องเอ้ย นั่งเล่านะนี่นะ ส้มผักพี่น้องเอ้ย แล้วก็ซีนปิ้งปิ้งซีน แล้วกับหน้ากับหลัง แจ่วโอ้ยแจ่วก็มีพี่น้องเอ้ยเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว
มาเกาะ
เพราะว่าเยอะยำเลยเรากินยำนั้นนะนี่นะ ห่อข้าวเพิ่งเยอะเรื่องไหน บางเงินเพิ่นจะกินข้าวแต่เต็มตัวล้างมือละ
ตีเข้าละ สองโมงแล้ว
แนวกินมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ย สองโมงแล้วบ่เงิน ก็สิได้ควาดแนวกินก็พี่น้องเอ้ย ชมผักมันขี้ดินเฮาแล้วจักเพราะว่าชื่อกระจัง หัวเสิร์พยางถุงยางมา นี่นางเล่าพี่น้องเอ้ย แก้วเสื้อแก้วมาเงิน
นี่ล่ะ
เสื้อจะบอกเข้า แก้วก็เป็นแซ่บ แก้วอันเหลือเขากินพี่น้องเอ้ยแมงเต็มควัดมาก
มากรอบอีบเลยนะ
มากรอบบีบจะบอก เดี๋ยวมีมากรอบมั้ง มะกอกล้างเรียบร้อยละบีบมะกอกลูกก่อน กินข้าวก็มะกอกได้สบาย เอามะกอกจะบอก กินกัน แล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย มันกะได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้ข้อแล้วแล้วพี่น้องมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินข้าวนะแม่น้องแตนเด้อ กินข้าวอยู่ดงอยู่ป่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ใช่ป่ะ
จำแจ่วก่อนแล้วเพราะว่าบีบมะเกาะเด้ บีบมะเกาะร้อน อืม อ่าตัว แจ่วก็ไปแซ่บอีก ตัวลูกก่อน
เนี่ย
ตัวกันลงก็เนาะ
อืม มันเป็นข้าวป่าสุดๆเนี่ยมันเงา
จะอืม
อืม
แซ่บบ่งั้น
มันแซ่บไปใช้สองโมงอย่างสามโมงอย่าง
อื มข้าวอยู่ป่าแซ่บเนาะ
อืม ทางไม้กินข้าวแซ่บเนี่ย
มาเด้อพี่น้อง ส้มผัก เจียว อืม เจียวกับบีบมะกอกชุดละกะ แซ่บเนาะเอ้ย เจียวแซ่บ ข้าวอยู่ดงจุบบาเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ
มาเด้อทุกคน เอา ก่อนเขาอยู่ตรงป่า เป็นบรรยากาศที่เย็นๆเนี่ยลม
ลงบ่ ก็เงอะ โทษอันการกระเบกกับงานสามมือพี่น้องสามมือสี่มือผู้เต็มงานมันก็ยังบ่แล้ว เดี๋ยวก็ยังไม่ทันแล้วคักเลยนะ แล้วคักหมดเก็บ ถ้วยโบ่งเอาไปเว้นพี่น้องเอิญไปล้าง อืม
ส้มต้มปาก
เพิ่มเหรออ๋อหลังมือเหรอ
ส้มผักกาด
พอมาหาก็แดงมันไก่นะพี่น้องเออก็เลยเต็มข้าวมากินพร้อม มากับจำแจ่ว กินข้าวอยู่ดวงกับจำแจ่วฮะ แซ่บแม่งบ่
โอ้แล้วเราก็ ใบเรียบ
หนังเราก็ใบแล้วเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเอามาแต่เฮือนพี่น้องเอ้ย เหลือเขานึ่งเมื่อวานนี่นะไม่ซื่นนี่นะ กินข้าวยาแล้วก็สิได้เอาเฮ็ดตันก่อนเพราะว่านั่งกินข้าวนี่นะค่อยเห็นเฮ็ดตันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดตันก็อยู่นี่อืมอยู่บ้านกินข้าวนี่ ดอกใหญ่ๆทำไมเฮ็ดตันก็เก็บมือแกงเสื้อนางเหล่าก่อน แกงเสื้อหน่อไม้ เห็ดตันห้าว ข้างนี้ก็มีเนาะ นี่หลายๆเติบพี่น้องเอ้ย
เรื่องอยู่หลุมนี่ก็มีจริง
อันนี้ก็มเงินเพิ่นก็สิได้ขึ้นเอาเห็ดตันพี่น้องเอ้ยเห็ดตันก็อยู่นี่นะไอ้
ต้องกินข้าวนี่
บ่อนกินข้าวนี่คือกันพี่น้องเอ้ยหาตัวนี้ลงมานะ เดี๋ยวมเงินขึ้นไปเอา ตกเด้อเอ้าก็ไปเก็บเอาได้นะจิปอมเพราะมเงินเอ้ยไอ้จิปอมอยู่ข้างนี้ นะไอ้ นะไอ้จิปอมนี่ อึบอืมเอาได้ล่ะ ไอ้จิปอมอีกตัวหนึ่ง จะไปเอาถุงยางขึ้นไปมเงิน เงินเป็นหักลงมากินนี่ น้ำนี่ก็ไปคอเอาไปน้องเอ้ยคอน้ำให้น้องกิบนะ เพราะว่าแม่น้องกิบมาให้มันนี่นะ ไปคอน้ำเพราะแม่แต่ลืมน้ำมันนะไปคอไปคอน้ำมากิน สิได้เก็บมะกอกอีกก่อนเห็นมะกอกแล้วก็ กินข้าวยากแล้วก็สิได้ไปหาคุดกระปูต่ออีกก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากระปูยังบ่ทันหลายๆนะ ได้ประมาณสิบปลายตัวแล้วแม่น้องเต้นนะ เราไปนี่เห็นมะเกาะเก็บมะเกาะ เห็นพวกเอานั้นนะบัดนี้กินข้าวอิ่มแล้วมีแห้งอ่ะ คุดอันกระปูแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเงินเจ้าคือเห็นค่อยคือมีเห็นใช่
ก็เห็นนี่แหละ
หากเห็นมั้ย
เห็นหูเดียวนะแม่นบ่แม่ต้องออกออกเนี่ย
นี่เห็ดกระด้าง เห็นบ่
ฮะ
เห็ดกระด้างนะ
เอาบ่
เอาล่ะ เอาวะใช่ ค่อยลืม ที่กระด้างเก็บเอา เอาแล้วบ่
เห็นก็คุย
หืม เพราะว่าตัวนี้เนี่ยตื้นๆนึงพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้เลิกนะ เพราะว่ามันเป็นตัวเมตัวเมนะ ตัวน้อยเนี่ยพี่น้องมันก็เลยโคตรตื้น อืม อ่าแต่อยู่หกอยู่ห้ามันจะบ่เงิน ที่เจออันขอนไม้แล้ว เอ้า กระตากระตัดอะไรบ่เงินเลย
มันออกละ
ว่าดาใหม่ๆยุกเอาบ่บ่เงิน คงว่าจะมีเนาะโธ่ตัวเยอะก็แล้วมัน
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ฉันเนาะ โอ้ชื่อคองคุณเอาไปแล้วเนาะ มองเงินเป็นอัน ขุดขึ้นมาแม่งเต็มคนเอา โอ้เอาไปเอาไปหยุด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  ตัวแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิได้ให้บ่เงินขุดได้พี่น้องเอ้ยปานนี้ก็ คือเลิกแต่นะ
อืม
ไหลลุดลงบ่โอ้ทุ่งมันบ่เงินเอ้ย ว้าตัว ตัวเหยอะนะมัน
ผมครับเอง
เอาสิคอคันแอวเลยช้อนบ่ อัน คดหูไม่เลยพี่น้องตัวนี้นะเพราะว่ามันเป็นขี้พลอยแบบนี้ไง จะได้ให้บ่เงินไปลงมือพี่น้องเอ้ยบ่เงินขุดนะ เสพไม่ตั้งแต่มันเบาขุดเนี่ยอะไร
เจอ
เอาละ เอาไว้ก็ได้บ่เงิน อืม ยุกยุกยุกลงมาละ เออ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 
ตัวผู้
ตัวผู้
เอาด้วย
คุงเราเงิน
ว่าผู้มันบ่เห็นตะปู
เอา เป่าไปซะ ซับเด้เจ้าคุยซับไปเลย
คอยพูด โอ้ล่ะ ครับล่ะ
ซับละ โอ้ยไปแล้วเนาะ แกแต่มันไป อันนี้ก็คุดกระปูก็ได้ยาแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิได้ออกก่อนมันนี่ก็ ว่าตะเวนคำแล้วพี่น้องเอ้ย โดยเขาบ่เงินเพิ่นคุดจุบจุบจุบอยู่แม่งแต่สิได้ออกก่อน อันนี้ก็ได้ออกมาเถงเขาน้ำบ่าวสิได้ปิดเอามาเท่าแห่ก็พี่น้องเอ้ย เอาเท่าแห่มากินแม่ก็ หูดเอาโลเงิน
เนาะ
ได้ใจบ่
ที่ที่ละมานั่นได้
เท่าแห่กระดกตึม แล่นแก่ด้วยเนาะ
อีกยกมือ มาเต้
ให้เฮามีไม่ว่าแก่มันละเมิน
ไปไปมันนั้น ตอนนี้
อย่างบ่
ท่านใหญ่ๆแต่ก็เป็นดอก
ทันเยอะบ่ เดี๋ยวสิได้เยี่ยมมันกระปูก็พี่น้องเอ้ย อันนี้หอมมาเงินได้นี่นะ เอาพวกไข่เนี่ยก็ได้มาเงินของแก้ว
นะทำงาน
อืม หอมมาเงินได้หลายกว่าคอยอีพี่น้องเอ้ย ได้ว่าสาบปลายนี่มาเงิน ของคอยอันนี้ ของคอยสิปลายตัว เพราะว่ากระปูมันไม่ค่อยมีเลยนะ เดี๋ยวสิได้ถอกกระปูก่อนเยี่ยมยาแล้วก็พี่น้องเอ้ย ก็ว่าเยี่ยมว่าสิได้สักโตนะ พ่อเป็นดีกว่าแซวนี่ อือฮึเอาเงินไปคือดินทำไมมาเงิน
เอานำ
ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ว่างสามสิบเนาะเดี๋ยวนับเบิ่งก่อน สอง สี่ หกแง่สิบ้าบ่ ห้าบ่หกเฮ้ยต้องแขนกันนับลูกหน้าลูกหลังกันพี่น้องเอ้ย สองสามมือจะมันเป็นแล้วเลยพี่น้องเอ้ย หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เก้า เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ฮะบัดนี้กะแม่น้องแตนกะสิได้อินเทอร์พี่น้องเยี่ยมมือกระปูแล้วแล้วเนาะแม่น้องแตนกะสิได้มือก็พี่น้องเอ้ย กะสิได้ขอปิดคลิปเลยนะกะไม่ได้เฮ็ดอยู่ให้กินได้พี่น้องเพราะว่ามื้อนี้นะแม่น้องแตน ได้มากินข้าวป้าพี่น้องเอ้ยก็คือว่าแล้วเนาะเมื่อเธอระยะมันคำเดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้ขอปิดคลิปก่อน คลิปนี้กะแม่น้องแตนได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้ละคลิปหน้าพอกันไหม กะขอขอบมกขอบเจอละลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อแม่น้องแตนนะแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆเพื่อเข้ามาเบิ่งใหม่ๆอย่าลืมเด้อ กดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่น้องแตนแน่พอได้เห็นแม่น้องแตนมีกำลังใจสู้ๆต่อไปในเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิได้ขอโตเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้กะ เพราะว่ายันฮอตเฮอยันมันค่ำมันมืดพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้นะแม่น้องแตนเดินทางไกลนะ